อยากเจอเหมือนกันเรือเนี่ย เฮียนั่งก่อนแป๊บนึง <laughs> เดี๋ยวแม่งสู้ไม่ได้ ลุยลุย ลุยลุ
Number three,
ย
leave the team.
งั้นมันรู้ว่ามันรู้แน่เลยว่าเราจะลงนี่ แม่งรีบโดดเลย เชี่ยมีแบบเร็วกว่านี้ไหมเพื่อน
Two, leave the team.
เร็ววิ่งเข้าไปเร็ว
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง กูไม่เลี้ยงกูไม่เลี้ยงกูยิงโชว์
มันเสียงอะไรโดดน้อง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 มีคนไหม
เจอของทางขวา
เฮ้ย ทำไมกูไม่เห็นคนเลย อุ้ยลูกซองบ่ เดี๋ยวเราไปเคลียร์กล่องของขวัญกันก่อนนะครับเฮ้ย กูต่อหน้าต่อตาไอ้หนู
มีคนมาเข้ามาดีอยู่
ไปกำลังไป เมื่อกี้โดดมาต่อหน้าต่อตา
เฮ้ย ได้สไนว่ะ
ธนูมันโหดไหมมึง
โหด แต่มันระเบิดได้หน่อยโอ้ เชี่ยกูได้สไนของเทพว่ะ
ต้องเป็น เอ เค หรือเปล่าครับ
สไนเขียวเชี่ยโคตรแรง
โอ้นี่สไนเขียว ก็สไนที่กูมีนี่หว่า เงียบ
เฮ้ยไงเรือเรากำลังไป
แจ๋วเอ้ยมาแล้ว ขอเทียบท่าเลยน้อง ทีนี้แหละ มีใครอยู่ข้างล่างบ้างอ้าวสัตว์ลอยเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว แล้วมันยิงกู โอเค จัดว่าเด็ดครับ
กูได้แค่ออฟฟิศ
ดีกว่าไม่ได้ได้มึง เออไม่มีคนเลยว่ะแถวนี้ ไม่มีเอฟเฟกต์เสริมเลยว่ะตอนนี้ไม่เจอเลย
กูอยู่ข้างหน้าหลักอยู่เพื่อนกูยังดอกช้าว่ะกูไปกัน
รีบมารีบมา
กูกำลังจะเอา airdrop ไปสัตว์
เฮ้ยยังไม่เจอมึงหมายเลขสามอุ้ยกูเห็นคนหนึ่งกูเห็นเพื่อนกูเห็นเพื่อน เชียร์เพื่อนกูอยู่ไหน เรียบร้อยครับผมหนึ่งดอก เฮ้ยเมื่อกี้กู assist หรือกูคนยิงวะ
มีคนยิง
เชี่ยเมื่อกี้กูยิงปุ๊บนัดเดียวเฮ้ยเชี่ยนัดเดียวหายเลยอ่ะโกงเกินสไนเนี่ย
ใช่เหลือมาก เฮ้ยกูได้ปืนอาร์คว่ะ
เฮ้ย แจ๋วไปดีน้อง แจ๋ววะ อ่ะมึงก็ยิงเร็วเกิน โอ้โหเกินไปครับพี่ เฮ้ยสไนแม่งเอาเรื่องว่ะ
หายากด้วยนะไอ้สมัยเฮียเนี่ย แต่ว่าเกมนี้แม่งอยู่ดีๆแม่งปลอมมาอยู่ที่เดียวสี่กระบอกห้ากระบอก
หมายเลขสามใครวะเฮ้ยกูไม่ไปไปเลยไปเลย <laughs> มันเป็นแต่ด่าพ่อนะเอ้ยเหี้ยพวกนี้นี่กวนตีนนะเนี่ย นั่นยิงกูแล้วยิงกูแล้ว
เข้า airdrop กันกู
เฮ้ยมีเสียง เฮียยิงกันเล่นแล้วพวกเฮียเนี่ย
มันลงไปดู airdrop แล้วเอ้ยข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ย ไหนวะ
ข้างหลังนู่น
เรียบร้อย assist ไปแล้วเฮ้ยมันหลังหลังหลัง โอเค โอ้โหลืมเลงลืมเลง โอ้โหลืมเลงครับผม
อืมนี่ไอ้สิเลย
ทำไมของกูมันให้เก็บเต็มเลย
นะ
อ่า
กูของมาเยอะละกระเป๋ากูก็เวลสี่แล้วนะ
เอ้ยกระเป๋า กระเป๋ากูยังเวลหนึ่งเอเวลสองอยู่ว่ะ
กูไปเอา airdrop มาเมื่อกี้
อื ม
Marking target location.
เดี๋ยวกินยาตัวใหญ่ยาตัวใหญ่มันช่วยอะไรวะ
อันไหน
เห็ดเห็ดเห็ด
ไม่รู้อ่ะ
มันตัวใหญ่กูรู้แค่นั้นแหละแล้วมันยิงโหดขึ้นไหม หรืออึดขึ้น
เฮ้ยมันตัวใหญ่แล้วกูเพิ่งรู้ว่ากินเห็ดแล้วตัวใหญ่ขึ้น
เยอะ
เฮ้ย
ไอเด็กกระโปก
ไอ้เหี้ยตัวใหญ่ชิบหาย
ยิงแม่งดิแต่ก็เป็นข้อเสียดิเขาเจ้าเห็นเราไง
ใช่
เฮ้ยอะไรเขียวๆนะบักไหนปักหมุดหรือเปล่า
เออใช่กูหรือเปล่า
เฮ้ยคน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  เฮ้ยเฮ้ยมันยิงกู เฮ้ยมันยิงมาจากไหนวะมึง
ไม่รู้กูหาอยู่
มันเห็นกูอ่ะเพราะกูตัวกูใหญ่
อ๋อนู่นนู่นนู่นอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
กูเห็นแล้ว
Marking target location.
เฮ้ยไม่ใช่ไวสัตว์
ตาย เฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัวอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
Marking target location.
โอ้ย
มันไปเก็บมันไปเก็บเหรียญเพื่อนมันมันเตรียมชุบให้เพื่อนมัน
เฮ้ยโดนอยู่นะ โดนอยู่นะลูก โดนอยู่นะลูกเออโดนอยู่นะลูก
เหี้ยโคตรเยอะ มึงเห็นอะไรไหมนะ
เห็นมันลอยอยู่
ไอ้เหี้ยใส่ชุดหุ่นยนต์ด้วยไอ้เหี้ย
เราสายสไนเฮ้ยมันยิงเพื่อนเราโหดอยู่เนี่ยเราต้องรีบยิงมัน โอ้ยยิงไม่โดน
ไอ้เหี้ยมันไปเอาหุ่นยนต์มาจากไหนวะ
นี่แหละรีบยิงมันเหี้ยมุมข้าง โอ้ยเหี้ยมันกันกระสุนมาเนี่ย
เออ
ไอ้เหี้ยเกินเฮ้ยกูยิงไม่เข้าเลยอ่ะ
It's eliminated. Please pick up my respawn coin. Thanks.
เฮ้ยมันมันจะระเบิดแล้วเหี้ยมันจะระเบิดแล้วเอามันเอามันเอามัน
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ มันอยู่ในบ้านยิงกู
Marking target location. It's down.
น็อกน็อก
มันโดดแล้วมันโดดแล้วเอ้ยมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างมึงยิงไอ้ข้างล่างดิไอ้หุ่นยนต์อะ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
โอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยมันยิงกูโอ้ยมึงมึงช่วยฮิวฮิวกูก่อนฮิวกูก่อนถอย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 ฮิวกูก่อนฮิวกูก่อนแป๊บเดียว เหี้ยมันมันจะวิ่งขึ้นมาช่วยมันจะวิ่งขึ้นมา
ยังไงมันจะวิ่งเฮ้ยเพื่อนเราดาวหมดเลยไอ้เหี้ยเพื่อนเราตายหมด
ไอ้เหี้ยเราต้องรอดนะเนี่ย
เหี้ยฝั่งเขาก็ดาว
เชี่ยมึงเตรียมเลยนะเตรียมปืนกลเลยไอ้สัตว์เตรียมกลเลย
กูใช้คนอยู่
เชี่ยมันขึ้นมาแน่กูบอกเลย
เดี๋ยวกูวางกูวางป้อมปืนไว้เอาไว้หนี เอาไว้เอาไว้หนี
เชี่ยมึงดูดิมันมีใครมาปะ
โอ้ยกูตกใจไอ้สัตว์
เฮ้ยกูเห็นมันคนนึงแล้ว เรียบร้อยน็อกดาวน์
นะ
เฮ้ยมีคนมา ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันมีคนยิงมัน ไอ้สัตว์นั่นกูไม่ปล่อยมึงรอดหรอก
กูวางกำแพงให้ละ
มันยิงจากไหนวะมึง
นู่นฝั่งนู้น เอาไอ้เหี้ยที่มันน็อกเอาให้มันตายดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูกำลังดูอยู่
เฮ้ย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 ตายแล้วตายแล้ว ไอ้เหี้ยไหนมันยิงกูวะ
กำลังดูอยู่เหี้ย
ไอ้สัตว์จะให้กูเห็นตัวนะไอ้สัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวกูกำลังหลบหลังต้นไม้ดูยิงดูมันอยู่ เฮ้ยไม่เห็นว่ะเฮ้ยอะไรอะไรมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
เฮ้ยเหรียญเพื่อนกูกลัว
โอ้ยเหี้ยไม่โดน
เดี๋ยวกูไปเก็บเหรียญเพื่อนก่อนกูจะมาชุบเพื่อน
โอเคโอเคมึงระวังด้วยมันมันมันมึงเห็นมันไหมน่ะอยู่ใกล้ๆน่ะ อือหือเหี้ยยิงไกลมากทำไมกูยิงไม่คมเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยนั่นก็รีบออกเกิน
เชื่อเราต้องคุมแล้วเนี่ยคุมตรงนี้ไว้ไม่งั้นไอ้เหี้ยนั่นมันจะมาเก็บศพเพื่อนมันกำลังแอบแอบอยู่
ใช่ใช่ใช่
เออมึงโดนดิโดนดิไอ้สัตว์เอาดิ เอาดิเอาดิ กูสไนรอเลยนะ กดลงลงหลังๆกูไม่กลัวแล้วกูไม่ระวังแล้วตอนเนี้ย เฮ้ยมันล่อมันล่อมันมัน
กูชูเพื่อนละ
โอเคโอเคโอเคเฮีย กูกูเล็งมันอยู่ไม่ต้องกลัวตอนเนี้ย
กูวางไอ้ปืนพร้อมหนีอย่างเดียวตอนนี้
เออมันยิงสวนมันยิงสวนไอ้สัตว์มันยิงอยู่ กูไม่กินเห็ดให้มึงได้ใจหรอก
มันอยู่ตรงไหนเนี่ยติ๊กให้กูดูหน่อย
เชี่ยติ๊งไม่เป็นว่ะ ไอสัตว์มันโผล่ออกมาเลยอีกแล้วนี่ไงมันยิงมาอีกแล้วโอ้โห
ตรงไหนวะ
ตรง ถ้ามึงมึงอยู่ข้างบนไหมเนี่ย
ใช่เนี่ยมึงติ๊ก
เออมึง เห็น
Marking target location.
ซ้ายซ้ายซ้ายจากนั้นซ้ายจากนั้น ไอ้ตรงที่มันมีเป็นพวกกลมๆอ่ะ สี่กลมเป็นกลมๆอ่ะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว ไอ้เหี้ยที่มันกูเคยยิงมันร่วงนี่หว่า
มึงชาร์จไหมไอ้เหี้ย
มาเดี๋ยวกูชาร์จเอง
ไปลุยเลย เหี้ยไปคนเดียวไปได้ไปไปให้ไกลต้องไปด้วยกันเว้ย ถอดวิ่งก่อนมากูจะเอาเบสบอลไปฟาดหัวมัน
เฮ้ยมันยิงใครอยู่ไม่รู้
มันน่าจะยิงเพื่อนเราเปล่าไอ้สัตว์มันยิงมึงเปล่าไอ้สัตว์มึงบินอ่ะ กูพร้อมแล้วมา เจอไหม
โอ้ยเหี้ยกูเกือบตายโอ้ยกูไอ้เหี้ยโดนข้างหลังยิง
มันอยู่หลังเหรอ
มันมีมันมันมีอีกคนนึงอ่ะอีกตี้นึงอยู่ข้างหลัง ไม่แน่ใจว่าบอทหรือเปล่า
เชื่อมึงไหน
ไม่รู้อยู่นี่อยู่ข้างหลัง น่าจะบอทมั้งกูเห็นอยู่เมื่อกี้ตัวนึง มันไม่เห็นว่า
<laughs> ไอ้เหี้ยนาทีนี้อุ้ยเหี้ยใครยิงมาอุ้ย อุ้ย อุ้ย เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
บนภูเขาเหรอ
ไม่รู้อ่ะกำลังหา
เฮ้ยมีคนมีคนบินมาจากข้างหลัง ยิงทำเหี้ยอะไรยิงมันตาย
กูว่าบนภูเขาต้องมีคนแน่เลย
เฮ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วอยู่หลังต้นไม้อยู่หลังต้นไม้
โอ้ยเหี้ยเหี้ย เดี๋ยวเจอสไนกูแน่กูบอกเลย
น็อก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 
เฮ้ยเสียงมาจากไหนวะเสียงใครบินวะ
เฮ้ยมีคนบินมามีคนบินมา
เชียร์รอดใช่ไหม
รอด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 
โอ้ยเชี่ยมันยังไม่ตาย
อ้ออ้อ มาเอาปืน Laser กู
มันมีสองมันมีสามตัวมันมันมันเหลืออีกสอง มึงตายเหรอ
ไม่สวย
เชียร์เพื่อนเราหมอบ มึงดูเพื่อนหน่อยนะ
กูมาละกูมาละกูเพื่อนมาละ
เฮ้ยกูเห็นคนหนึ่ง
เก็บมันหมอบไปสองตัว
โดนนะโดนนะ
เอ้าเพื่อนเน็ตหลุดเหรอ
เชี่ยมึง อ่ะเพื่อนหลุดเหรอ
เออเพื่อนหลุดเพื่อนหลุดกูชุบละกูชุบละ
Is eliminated.
หรือมันตาย มันมีจำกัดวะ
Please pick up my respawn coin. Thanks. Is down.
โอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตัวไส้กรอกแม่งบังกูไอ้สัตว์ เพื่อนมึงจะตายแล้ว
เชี่ยกูจะจะตายแล้วไอ้เหี้ยแป๊บนึง
ใช่นั่นแหละกูหมายถึงมึงจะตาย
ไอ้เชี่ยกูอุ้มมึงไม่ได้อะไอ้สัตว์เร็วดิ
Is eliminated.
ไม่ทัน
ไอ้เหี้ยกูกดอุ้มไม่ได้เมื่อกี้ ไอ้เหี้ยรอดไหมเนี่ยไอ้สัตว์
มึงไม่น่าอุ้มมึงน่าจะชุบเลยเพราะว่าหมอกมันทำอะไรเราไม่ได้ไอ้หลอดกูกูลองเล่นมาแล้วไอ้หลอดข้างล่างอ่ะมันเป็นเลือดเวลาที่ที่เราอยู่นอกวงเว้ย
เอาเหรอ อ๋อ
ก็คือถ้าไอ้หลอดข้างล่างหมดก็คือตายเลย ไม่เกี่ยวกับเลือดข้างบน
เชี่ยกูไม่รู้กูก็นึกว่าแบบไอ้นี่ไง
แต่ถ้าเราวิ่งเข้าวงอ่ะไอ้หลอดข้างล่างก็จะเด้งขึ้น
เชี่ยเราชุบชีวิตได้ไหมอ่ะมันยังมีที่ชุบไหม
ชุบได้ชุบได้มึงเก็บเหรียญมาแล้วหาที่ชุบ
ไม่มันมีที่ชุบไหม
มีมีในวง เอ้ยนี่ไงข้างหน้านี่ไงน่าจะชุบได้อีกปะ
อ๋อไม่น่าได้
ไอ้ที่กูเคยชุบเพื่อน
พังแล้วไอ้เหี้ย
โอเค
Marking target location.
เฮ้ยมีอยู่
Please head toward respawn location.
ขวามือก็มีนี่ไงแต่ไม่ทันแล้วล่ะไปในวงดีกว่า
เฮ้ยข้างหลังคืออะไร
ใช่ข้างหลังมีคนบินมา มองบนฟ้า ว่าน่าจะอยู่บนฟ้านั่นไงนั่นไง
ไอ้เหี้ยนั่นหรือเปล่าเนี่ยปืน Laser
เห็น ฟ้า เออน่าจะใช่
เชี่ยต้องไปช่วยเก๊กให้ได้โอ้โห
เฮ้ยอันนี้มันคือขวดอะไรวะ
อืมเป็นขวดสีชมพูนะ
ตายละกูไม่เคยเห็นเลย กูไม่รู้เลยนะนี่
เฮ้ย
กูต้องศึกษาเกมนี้อีกยาวนานใช่ไหม
เฮ้ย
เลเซอร์นัดเดียวร่วง
ไอ้เหี้ย
เชี่ยเลเซอร์เข้าหัวเหรอ
กูเห็นแต่ Laser เข้ามาปุ๊บโอ้โหเหี้ยเข้าหัวด้วยสัตว์
เออ นี่ไงไอ้เหี้ยเนี่ย
โอ้โห กูกำลังจะไอ้นี่มันแต่ไอ้ตัวนี้กูไม่เห็นกูเห็นแต่ตัวล่าง
เชี่ยเลเซอร์ยิงนัดเโดนล่วง
เชี่ย
เราได้ที่เท่าไหร่วะ
เฮ้ยตีนี้แม่งโหดดีว่ะจำจำจำ
เราได้ที่สามบอก
สนุกสนุกสนุกโอ้โห
อันดับที่ห้าว่ะ
เฮ้ย Laser มันแรงขนาดนั้นเลยวะ
ก็ดิไอ้เหี้ยเข้าหัวนัดเดียวแตก
เฮียไม่ธรรมดาเนี่ย
สงสัยเราต้องไปเล่นปืน Laser กันแล้ว
อ่ะแล้วถ้าออกห้องอย่างนี้ได้เฮียอะไรบ้างเนี่ย
ก็ได้
อ๋อได้คุณผ่านยี่สิบเอ็ดซิมไส้กรอก เชีย Laser ว่ะเอาเรื่องเอาการเอางาน
สุดตีนมาก
แล้วกูไม่มีหมวกเฮ้ยกูน่าจะมีอยู่นะ
ฉันเป็นแบบขาว
แจ๋วครับ
ฉันเป็นหมอกขาว อาร์ตเกมหนึ่งเล่นไปครึ่งชั่วโมงหรือเปล่ามันก็สุดตีน
เมื่อกี้นะ
เออใช่ไหม
กี่นาที
ไม่รู้น่าจะครึ่งชั่วโมงหรือเปล่า
ไม่ได้ดูเหมือนกันว่ะ
นานพอๆกับพับจีเลยดิ
เดี๋ยวโด silver ครับผม silver สอง หมดเกิน โอ้ season pass เพิ่งออก